คุกไทยซื้อได้ หน่วยงานที่มันเป็นหน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่เนี่ย ใช้ดุลพินิจเอื้อประโยชน์เนี่ย มันแตะไปเถอะ หนองแตกทุกที่
ข่าวสารที่เกิดขึ้นอาจารย์มันส่งผลกระทบต่อจิตใจของคนมากเลยค่ะ
โอ้ครับ
เรือนจำพิเศษกรุงเทพอะค่ะที่มีห้องลับใต้บันได
โอ้ครับ ครับ
เอื้อประโยชน์ให้กับจีนเทา
ครับ
การกระทำดังกล่าวอาจารย์มันใช้คำเหล่านี้ได้ไหมคะ
ว่า
อัปยศอดสูวิปลาส
โอ้ยนี่มันยังน้อย
โอ้ <laughs> แรงกว่านี้คืออะไรคะ
สามาน
อุ้ยแปลว่า
ชั่วช้าเลวทราม
ค่ะหันไปทางอื่นก็ได้ <laughs>
สามาน
ค่ะ
ชั่วช้าเลวทรามแต่ผมจะบอกงี้ ดีที่มันเกิดเรื่อง พูดแบบนี้ อะไร ที่ มันอยู่ในความสนใจของผู้คนเมื่อก่อนเราไม่ได้สนใจกรมราชทัณฑ์เราไม่ได้สนใจเพราะเราไม่ได้มีหน้าที่ไปติดคุก
ค่ะ
แต่พอหลังๆมันมีคนไปติดคุกมากขึ้นมากขึ้น แล้วไม่ใช่คนทั่วไป ถ้าส่วนใหญ่80%เนี่ยเป็นนักโทษยาเสพติด
ค่ะ
ตอนหลังมันมีนักโทษอื่นๆเข้ามาอะไรพวกนี้ พอปั๊บเนี่ยเรื่องมันก็ต้องล่วงรู้ อยู่ในความสนใจอย่างคุณทักษิณไม่นอนในคุกก็ทำให้คนสนใจกรมราชทัณฑ์นะใช่ไหม
ค่ะ
รัฐไทย ระบบราชการไทย หน่วยงานที่มันเป็นหน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่เนี่ย ใช้ดุลพินิจเอื้อประโยชน์เนี่ย มันแตะไปเถอะ หนองแตกทุกที่
โอ้โห
นี่หรืออันนี้คือรายการหนองแตก
ค่ะ
มันมีมาตั้งนานแล้ว
โอ้
เพื่อนผมเนี่ยเป็นผู้บัญชาการเรือนจำ
ค่ะมีเรื่อง มากกว่านี้อีกไหมอาจารย์
มีมันบอกว่าเฮ้ยนักโทษนี่กูต้องเตะนะไม่เตะมันไม่กลัวอันนี้ผมนี่ เขาเสียไปแล้วนะแต่มันเคยเล่าให้ผมฟังอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
ผมไม่แปลกใจไม่แปลกใจกับไอ้เรื่องที่มันเป็นเทาดำอะไรเนี่ยทุกวงการเนี่ย
อืม
ที่ให้อำนาจรัฐ แล้วก็ใช้ดุลพินิจเนี่ยมันเป็นอย่างนี้จริงๆ
ค่ะ
เพียงแต่ว่ารายการนี้มันเป็นโอ้โหมันยิ่ง obvious ถามว่ามันเคยมีไม่มี โธ่เมื่อก่อนมันยังมีข่าวเลยว่านักโทษหญิงเนี่ย ถูกไปทำเป็นโสเภณียังมีเลยอ่ะ
เออ
คุณเคยได้ยินใช่ไหม
เคยค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องใหม่เพียงแต่ว่ารายการนี้ไอ้นี่มันเกินไปมันเหมือนในหนังมากไป
ค่ะ อืม
ไอ้มันคือพูดง่ายว่า เมื่อไหร่ทรัพย์กับอำนาจมาโจ๊ะกันเนี่ยนะมันก็เป็นอย่างเงี้ย
น่ากลัวเนาะ
ไม่น่ากลัวหรอกมันดีที่มันเกิดเรื่องเนี่ยจะได้สะสาง
สะสางได้จริงๆหรือเปล่าอาจารย์คะ
ก็ได้ระดับหนึ่งอย่างน้อยๆมันก็ไม่ก็โหเขาย้ายผู้บัญชาการเรือนจำกรุงเทพ
อาจารย์ดูสิเนี่ยว่ามันลั่นไปทุกวงการเลยแล้วมันทำให้คนโอ้โหรู้สึกสิ้นศรัทธาไปกับหลายอันมาก
ใช่ก็ถูกแล้วไงก็ถูกแล้วเวลามันจะเละอ่ะ
วงการทรงวงการสงฆ์
มันก็ต้องเละทั้งหมดอ่ะ มันเหมือนกับศูนย์กลางอำนาจมันพังทลายอ่ะมันก็ต้องเป็นอย่างนี้พระคุณก็เห็นอยู่อ่ะใช่ไหม
ค่ะ
โอ้โห บางคนนี่บอกกูไม่ไปวัดแล้วอ่ะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยชัด
แล้วมันจะนำไปสู่อะไรต่อคะเนี่ย
มันก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่จะต้องเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ส่วนจะเปลี่ยนแปลงยังไงก็อีกเรื่องนึง
ช้าเร็วไม่เหมือน
ก็อย่างเงี้ยอย่างเดียวเนี้ยวัดต้องออกมาอ้อนอ่ะ
ค่ะ
คนไม่ทำบุญอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมเหมือนกันไอ้เนี่ยดีถ้าถามผมนะมันเป็นด้านกลับเฮ้ยมันมีปัญหาใช่ไหมเมื่อไหร่ที่คุณ
ค่ะ
ที่เขาพูดกันข้างนอกว่าเฮ้ย คุกไทยซื้อได้จริงไง
สุดท้ายจริงเลย
จริงไงมันจริงยิ่งกว่าจริงอีกมันมีบริการอย่างอื่นเพิ่มเติมเนี่ย
ค่ะ
after sale service อ่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณอย่าไปนั่นเลยคือ ผมก็เคยพูดหลายทีแล้วว่า อำนาจ มันทำให้เกิดการฉ้อฉล
ค่ะ
ไอ้นี่มันก็เป็นหนึ่งในรูปแบบของการฉ้อฉล
อืม